ทริป สอง วัน หนึ่ง คืนกับชุมชนชาวเลที่ระยอง เราจะบอกว่าน่ารักมากๆ ที่นี่เป็นชุมชนวิถีชีวิตชาวประมงค่ะทุกคน ที่ไปแล้วนะเราจะได้วิวสวยๆแบบนี้ มีตลาดยามเช้าให้เดิน มีอาหารอร่อยๆให้กิน
อร่อยมากต่อมรับรสแบบเนี้ย
ได้ล่องเรือชมป่าโกงกาง ได้ไปเดินเล่นในทุ่งโปรงทอง แล้วก็ตกเย็นไปพักโฮมสเตย์ริมน้ำแบบนี้ มาสร้างความทรงจำความเป็นระยองใหม่ๆกับที่นี่ ชุมชนปากน้ำประแส ไปกันกับกมนนะคะ ก่อนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับกมนกมลเนตรคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปกันเลย
สวัสดีมิตรรักแฟนเพจที่น่ารักของกมนนะคะ อี พี นี้เราอยู่ด้วยกันที่ปากน้ำประแสค่ะที่ระยองไม่เคยมาเลยอ่ะคือตอนนี้ขอเข้าที่พักเปิดคลิปมาก็คือเข้าที่พักเลยนี่คือที่พักของเรา นี่ข้างหลังคือติดกับน้ำแบบนี้แบบสบายมาก มาเช็คอินครับ โหที่เที่ยวดูแบบเยอะมากหนูขออนุญาตดูอันนี้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ
โห เอาจริงๆนะไม่เคยมาเที่ยวระยองแบบมาถึงปากน้ำประแสเลยอะส่วนใหญ่แบบถ้าเป็นระยองเราก็จะอยู่อำเภอเมืองเอาจริงๆหนูอยากรู้ว่าเวลาคนมาที่นี่เขาอยู่กันกี่คืนนี่คะคืนสองคืน
แล้วแต่ครับส่วนใหญ่ก็คืนเดียวก็พอนะแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเมืองที่แบบเหมือนมาพักผ่อนนะครับ
ตอนแรกหาข้อมูลมาเนี่ยแล้วพอมาเจอของจริงนี่คือหูมันมีจุดให้เที่ยวเยอะแยะมากมายเลย
อืมอืม เหมือนมาซึมซับธรรมชาติอะเนาะมันเป็นแบบเมืองประมงไงครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่เป็นสิ่งเร้าเนี่ยก็จะมีแค่เสียงเรือบ้างเสียงประทัดเสียงลมเสียงน้ำหมายถึงเวลาออกเรือครับเอาเลิกเอาชัย
ทำไมเขาทำไมเขาจุดประทัดกันบ่อยเหรอคะ อ๋อ
ใช่
นี่เมื่อกี้คิดไปอีกทางหนึ่งแบบหรือแถวนี้มีศาลเจ้า
ศาลเจ้าเยอะครับมีเป็นสิบเลยอืม
<laughs> เอาเหรอ อ๋อมีด้วยแต่ว่าประทัดเป็นเรื่องของการเดินเรือมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วแต่ความเชื่อ
รูทมันมีให้เที่ยวทั้งแบบมีกี่รูทคะแบบ
อ่าหลักๆก็คือจะแยกเป็นสองส่วนครับถ้าเป็นในส่วนของชุมชนก็คือเที่ยวทางบกเนาะซึ่งเราสามารถไปเองก็ได้หรือถ้าต้องการแบบเพิ่มอรรถรสความเป็นชุมชนก็คือจะมีสามล้อนำเที่ยวอีกอันนึงที่ว่าเป็นอ่าท่องเที่ยวทางน้ำวันนี้อาจจะต้องตัดออกเพราะว่าเราใช้เป็นเรือใหญ่
อื
ประชากรไม่เพียงพอ
ม อ๋อคือวันนี้ไม่มีเรือเล็กอยู่แล้วด้วย
ไม่มีครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าใช้เรือเล็กเนี่ยบางทีมันมันจะเหมือนผู้ประสบภัยมากกว่าเพราะว่ามันอยู่ปากแม่น้ำไงครับแล้วน้ำมันเชี่ยวอ่าน้ำมันเชี่ยวมันควบคุมยาก
มันจะแรงกระแส ค่ะ โอเคงั้นวันนี้หนูน่าจะต้องเที่ยวทาง
ครับทางบกทางบก
ทางบก งั้นหนูขอยืมวันนี้ไว้เป็นแผนที่แล้วกันนะคะ
ได้ครับ
คุณพี่ไม่ทักหนูหน่อยแล้วว่า <laughs> เปิดแมปก็ได้
<laughs> ผมทำเป็น guidebook อยู่ในห้องเออจะมี
นี่ไง guidebook
guidebook ขนาด เอ สี่ อยู่ในห้อง
อ๋อมีอ๋อมีขนาด เอ สี่ อยู่ด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเอาตรงนั้นอันนี้ไม่ต้องเอานะคุณคุณพี่คุณพี่คนดูของเราได้ค่ะขอบคุณค่ะเอาของเข้าห้องก่อนขอบคุณครับ
ใช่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  ครับ
คือบ้านเขาก็จะเป็นแบบบ้านไม้เลยนะ เป็นบ้านอากงของเขา ที่เขาเอามาทำเป็นแบบที่พัก ห้องน่ารัก จะมีอันนี้หนึ่งเตียง แล้วก็ด้านบนอีก เดี๋ยวขอขึ้นไปดู ชั้นลอยจะเป็นเตียง นี่แบบนี้ แล้วก็ด้วยความที่เราอยู่กันสามคนสามสาว ก็จะมีโซฟาเบดที่เราเสริมเป็นเตียงนอนอยู่ เก็บของและเดี๋ยวไปเที่ยวเล่นในชุมชนกัน เดินออกมาจากโฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกัน เพื่อที่จะไปที่ทุ่งโปรงทอง แต่ว่าเราต้องนั่งรถไปขึ้นเรืออีกทีหนึ่งนะคะ เรียกว่าลงรถต่อเรือกันเป็นแบบเป็นความสนุกละ ขึ้นรถขึ้นรา ขึ้นรถยนต์เสร็จแล้วเราต้องต่อรถอะไร รถลาเซ็งค่ะ ไม่มีใครแก้ให้ด้วย
ซาเล้ง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเรือไปอีกตรงนี้จะอีกคนละห้าสิบบาท เออเมื่อกี้ซาเล้งมาคนละแปดบาทเนาะแปดบาทนั่งมาเถอะเพราะไม่งั้นเดินไกลมากจากที่จอดรถไปค่ะ เรือได้พอดีไป อุ้ยตายแล้วสวยมากเลยอ้าวยังอ่ะเชิญค่ะ เรือดูโคลงเคงอย่างมั่นคงดีนะคะ เอาล่ะ อันนี้ล่ะ นี่ รู้เลย เดี๋ยวเราจะเป็นไกด์นำเที่ยวนะคะ คุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ โอเคพี่ทุนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกับพี่ทุหรือพี่ทุจะไม่ไปคะ
ไปสิ
อ๋อไป <laughs> โอเคยี่สิบถึงสามสิบนาทีบนเรือลำนี้ไปกันค่ะ บรรยากาศดีมากเลย สองข้างทางคือต้นไม้นะคะ
อ๋อแถบนี้ยังเป็นต้นเอ่อโกงกางอยู่ครับ
โกงกางอ๋อนี่ไงรากเขาจะมีความโกงกางโกงกาง
โกงกางรากจะเยอะ
อันนี้แนะนำว่าถ้ามาตรงนี้แล้วก็คือนั่งเรือเถอะ คนละห้าสิบบาท เราว่าอันนี้ถือว่าโอเค เพราะว่าเราก็จะได้ไม่ต้องเดิน แต่ขากลับยังไงเราก็ต้องเดินอยู่แล้วนะคะขาไปก็
ต้นนี้จะเป็นต้นแสมนะอ่าอันนี้คือต้นแสม
ตัวนี้อะจ๊ะ
ใช่ครับอันนี้ต้นแสมเลยอันนี้คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นโปรงแดงโปรงขาวเวลาโดนแสงแดดมันออกเหลืองทองเขาก็เลยเรียกโปรงทองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปถึงบ้านร้อยปีนะฮะ
ทำไมมีประวัติเหรอ
บ้าน ใช่ที่ว่าหมอปลาเขาเคยมาบางคนก็ว่าบ้านผีสิงที่ออกรายการอยู่อะ
จริงเหรอคะ
ใช่
แล้วคือจริงๆเขาเป็นบ้านร้างเหรอคะ
ใช่เป็นบ้านชาวบ้านเมื่อก่อนคนที่เนี่ยก็จะหากินตามลำคลองอ่าแต่ตอนนี้ขายไปให้คนอื่นแล้วแล้วก็ไม่
แต่ว่าไม่มีใครมาอยู่
ก็ไม่มีคนอยู่แล้วครับบางคนเขาก็คิดว่าบ้านเนี่ยล้างไปนานๆบางคนก็บอกว่ามีผีเข้ามาอาศัยอะไรพวกเนี้ย
คือเรื่องของเอ่อ บ้านร้างร้อยปีเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คุณลุงบอกว่าเราจะผ่าน เราจะเจอค้างคาวเหรอคะ อุ้ย ค้างคาวเต็มไปหมดเลย โอ้ เขายังกระพือปีกกระพือปีกเหมือนแบบ เหมือนเตรียมบินตลอดเวลาเอ้ยมันก็มีบางจุดที่เขาบินอ่ะ โหนี่แบบเยอะมากโห เรามาดูค้างคาวในช่วงซัมเมอร์นะคะค้างคาวก็จะบอกว่าร้อนหน่อยอุ้ยแล้วก็จะมีเสียงอื้ออึงเต็มป่าไปหมดเลยนะ แล้วจริงๆเป็นค้างคาวตัวใหญ่มากเลยนะคะ
อ่าอันนี้จะเขาเรียกว่าค้างคาวแม่ไก่
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยค้างคาว
ค้างคาว
ตัวใหญ่มาก เต็มต้นเลยไม่ใช่ลูกผลไม้นะ ค้างคาว ไหน อุ้ยตัวใหญ่มาก ตอนนี้คือเราจะเข้าป่าโกงกางแล้วค่ะคุณลุง คุณลุงพาหนูกลับ ตอนนี้เรือจะเข้าป่าโกงกาง
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็จะถึงศาลเจ้าแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งตรงศาลเจ้า
ก็ขึ้นมาจากเรือแล้วนะคะเราก็ จะต้องเดินไปทางขวามือค่ะไปที่ทุ่งโปรงทองค่ะประมาณสามร้อยเมตรนะคะ ข้างหน้าคือเราจะถึงก่อนเลยจะเป็นศาลเจ้าพ่อแสมผู้นะคะ เจ้าพ่อแสมผู้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในชุมชนเคารพบูชานะคะแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้สภาพสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติป่าชายเลน กราบไหว้ทำความเคารพอะไรเรียบร้อยนะคะพวกเราก็จะเดินต่อไปที่ทุ่งโปรงทองจริงๆแล้ว
เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งค่ะที่เราพูดกันตลอดว่าเออ เวลาไประยองเรามักจะไปกันที่แบบอำเภอแกลงตลอดเลยไม่เคยไปแบบปากน้ำประแสเลยอะไรเงี้ยสรุปก็คือที่นี่คือตำบลปากน้ำประแส ก็คืออำเภอแกลงนั่นเองค่ะ น่ารักจังการไม่รู้ไม่ผิดการเดินทางออกไปเจอเพื่อให้เรารู้มากขึ้น น่ารัก อืม เข้าใจคำว่าทุ่งแล้วอะสวยมากแล้วว่าถ้า soft ๆตอนยิ่งเย็นเข้าไปมันก็จะยิ่งแบบทำให้แสงมันเป็นสีทองอะ สวยมาก อ๋อระยองฮิทุ่งโปงทองระยองฮิ เฮ้ยไม่เคยมาเลยอะ ข้างบนจะมีเป็นแบบ feel จุดชมวิวอีกนะก็คือจะสูงขึ้นไปเพราะว่ามันจะแบบเต็มสองข้างทางคือณตอนนี้มองไปแบบสุดลูกหูลูกตาคือยังมองไม่เห็นว่ามันจะไปสิ้นสุดอยู่ตรงไหนเลยอะ คือจริงๆจุดนี้ก็แนะนำให้ถ่ายรูปเล่นแล้วก็ชิลตรงนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็พอดีอย่างวันนี้เราคิดว่าตอนแรกจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ใช่ปะสรุปเราถ่ายรูปเล่นชิลอะไรจนเรียบร้อยพระอาทิตย์ยังไม่ตก แปลว่าเราจะไปหาจุดชมพระอาทิตย์ตกได้ที่อื่นอีกปะ ไปดูว่าจะไปที่ไหนเพราะนี่ก็ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหนค่ะ ไป เออเออเออไปเออเออ เออ เดินต่ออีกแบบแป๊บหนึ่งก็ ถึงเลยนะคะ จากทุ่งโปงทองอ่ะมาถึงตรงท่าเรือตรงเนี้ยถึงแล้วซึ่งถ้าตอนแรกอ่ะ หนูมาตรงนี้ปุ๊บแล้วหนูเดินไปตรงนั้นนะ ถึงใกล้เลยใช่ไหมพี่ทุ
แต่ก็ได้วิวเดียว
อ๋อ
อันนี้นั่งเรือจะได้สองวิวได้ริม
เออได้ไปถึงตรงทะเล
ได้
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาเลยว่าเราชอบแบบไหนถ้ามาก็มาหาพี่ถูได้พี่ถูด้านรักพาไปได้นะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะหนูไปเที่ยวไหนต่อดีอะตอนเนี้ยแบบ หนูไปดูพระอาทิตย์ที่ไหนดีคะ
ก็ สะพานประแสสี
สะพานประแสสิน
ครับตอนเย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดิน
ได้ค่ะ โอเคได้ขอบคุณนะคะพี่ถูขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับ ครับโชคดีครับ
และ challenge ต่อไปนะคะก็คือเราทุกคน ก็จะไต่ขึ้นบันไดนี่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 ขึ้นมาข้างบน ไปค่ะ ว่าแต่เราไต่ขึ้นไปแล้วเราจะไปเจออะไรอ๋อ มันเป็นสะพานที่ชมวิวได้ใช่ปะ Are you sure? Okay. You okay? I okay. เรามารู้กันไปพร้อมๆกันกับคุณคนดูดีกว่าค่ะ เฮ้ยญี่ปุ่นมาก สวยมาก คือแบบแรกที่ขึ้นมาเลยคือมีความแบบ เหมือนหนังญี่ปุ่นอะ จนกระทั่งเห็นทะเบียนระยองอะ ก็เลยรู้ว่าอ๋อที่นี่คือระยอง เพลงญี่ปุ่นเราไม่ดูหนังญี่ปุ่นก็ไม่รู้เรื่องหรอก ก็ถือว่าเป็นเย็นที่น่ารักดีนะ แล้วตอนนี้ก็ไม่ร้อนแล้วด้วยแถมมายืนอยู่ตรงที่แบบ ลมเย็นมากๆข้างหน้าก็เป็นน้ำแบบนี้ สุดยอด วิวดี มาที่ปากน้ำประแสครั้งแรกก็ดีเหมือนกันเนาะ เฮ้ย ยังไม่จบคลิปนะอันนี้แค่พูดเพราะว่าชอบโมเมนต์นี้ที่แบบได้มาเห็นพระอาทิตย์ตก ยังไม่จบคลิปดูต่อค่ะ ตกเย็นโทรหาเพื่อนสาวนะคะว่าคืนนี้เราจะไปกินข้าวที่ไหนกันดีเพื่อนสาวก็บอกว่าเออฮิปฮอปป๊อปร็อกเรเก้ไปที่เท่ๆดนตรีดีๆหลอกเลยค่ะเพื่อนสาวบอกว่า มากินร้านยะฉิม ร้านยะฉิมนี่คือจะเป็นร้านที่แบบคนถิ่นเขาก็กินกัน เราก็เลยตามมากิน ก็จะแบบเป็นบ้านแบบนี้ อย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หนูสั่งตรงนี้ได้เลยไหมคะ
จดเลยค่ะ
นี่ โอเคได้ งั้นเดี๋ยวหนูไปนั่งจดในโต๊ะนะคะ ขอบคุณค่ะป่ะ โอ้โหคือไฟแบบโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นต่ำตามาก คุณผู้ดูเห็นไฟที่อยู่ข้างๆหรอ มันเยอะมากจนแบบอยากเรียกรถดับเพลิง ขออนุญาตชิมก่อนเลยเพื่อนๆอันนี้คือยำหอยนางรมอิตาดากิมัส หืม คำแรกนะ เปรี้ยวสู้ลิ้นคำที่สองกัดลงไปตรงหอย มันหวานอะความหอยของหวาน เอ้ย ความหวานของหอยอะมันขึ้นมาตบกันอะแล้วเราทานหอมแดงด้วยอะมันก็คือนัวในปาก นี่คือรสชาติของความเป็นยำ ดีมาก อันนี้คือทอดมันปลาค่ะ อือหืออิตาดากิมัส โอ้โห ร้อน ร้อน แป้งน้อย ปลาเยอะ ตอนนี้ต่อมรับรสแบบเนี้ย อันนี้คือหมึกอะไรนะคะ อ๋อ ทะเล ทะเลแต่เกยตื้น
ทะเลเกยตื้นค่ะปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ไม่ทันสั่งอาหารอะ ค่ะแม่
หมึกประหลาดจ้า
โอ้มีหมึกปลาดิ
ตัวนี้อร่อยมาก
นี่ คือแบบว่าต้องสั่งเลยใช่ไหมคะอันนี้
กรอบนอกนุ่มในค่ะอันนี้
ขออนุญาต หนูขออนุญาตนะคะแม่ขา อืม อืม สายชอบของทอดจะต้องชอบอร่อยมาก หนูสั่งเยอะเกินไปปะคะ
อ๋อไม่เยอะค่ะ ที่จริงอะยังมีเมนูแนะนำอีกตั้งหลายอย่างมีผักกระชับ
อืม
แกงส้มผักกระชับ แกงส้มพริกขี้หนูปลากระพง
อือหืออืม
เมนูขายดี
คุณแม่
อร่อยมาก
แม่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออ๋ำค่ะ
แม่อ่ำแม่อ่ำเป็นเจ้าของที่นี่เลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมโทษนะคะทำไมถึงชื่อร้านว่าครัวย่าฉิมอะ
อืม
เพราะว่าเจ้าของดั้งเดิมชื่อย่าฉิม
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าที่ก็ตกทอดมาเป็นของลูกหลาน
อืม
ตอนนั้นก็เลยตั้งย่าฉิม
อร่อยมาก แล้วอาหารทะเลสดๆเลย
ส่วนมาก
เพราะว่าเหมือนแบบชุมชนตรงนี้ของเราเป็นแบบประมงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแบบไม่ต้องห่วงเรื่องแบบความสดของแบบกุ้งหอยปูปลาเลยนะคะ
อ่าใช่
คืออันนี้ตอนแรกเราไม่ได้สั่งเนื้อหมึกประหลาด แต่ว่าแม่บอกว่าเมนูเนี้ยควรสั่งลองกินได้ไหม ไม่รู้ว่าชุบแป้งหรือชุบอะไร ไม่กล้าถาม ปล่อยให้เป็นสูตรลับๆของที่นี่ ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงต้องมากินที่นี่ค่ะ หมึกประหลาดอ่ะให้ดูหน้าอีกทีหนึง Good morning ค่ะ เช้านี้ จะเดินไปตลาดนะคะ ซึ่งใกล้กันกับตัวโฮมสเตย์มากๆไหนลองดูซิ นี่นะคะ ออกมาจากบ้านปุ๊บ เลี้ยวขวาปุ๊บ โห เต็มเลยอ่ะ
ต้องเดินไปฉี่แล้วสปี
เจ้าแรกที่เราเจอนะคะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ขายทั้งตลาดมีคุณแม่คนเดียวเลยเหรอคะ เส้นนี้จริงๆเขาจะเป็นตลาดไหมคะคุณแม่คะ
ไม่มีค่ะ
อ้าว ไม่มีเหรอคะ
มีเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตรงวันเจ๊หน่อยนิดนึงค่ะ
อ๋ อ คือถ้าหนูเดินไปตรงไกลๆ
จะมีตลาดสดทุก
ไปตลาดสด
จ้ะ
แต่ว่าตรงเนี้ยจริงๆต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
ถึงจะมี และที่หนูเห็นโล่งๆแบบนี้ ก็คือไม่มีใครมาขายเลย นอกจากแม่คนเดียว คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปราณีจ้ะ
คุณแม่ปราณีขายข้าวเหนียวปิ้งใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูกลับมาอุดหนุนนะคะ คุณแม่ หนูขอไปเดินดูก่อนว่า ไม่มีอะไรขายจริงๆใช่ไหม ปกติตลาดจะเปิดตลอดปะคะ
ผมเพิ่งมาวันมาวันแรกต้องถามแม่ค้าผมผมเพิ่งมาวันแรกแม่ค้าร้านนู้นรู้ต้องถาม
มาวันแรกเลยเหรอ ชอบมากนะคะ ถามถูกร้านถูกคนถูกวันด้วย พี่ก็มาวันแรกเหมือนกัน ไม่เคยเจอแบบนี้ที่ไหนเลยอ่ะ คือเขาจะเป็นแบบเป็นหมี่ก๋วยเตี๋ยวผัด แล้วก็คือเหมือนใส่ปูลงไป ลักษณะจะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่
จะหากินได้ที่นี่อย่างเดียวป่ะคะ เพราะหนูไม่เคยเห็นที่อื่นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นของเมืองระยองเลย
อ๋อ เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดนะแบบของเมืองระยองนะคะ
ใช่เขาทำน้ำเลยใช้น้ำกะทิ
ใส่น้ำกะทิลงไป
ก็ต้องติดแล้วใช่ปั่นกับปั่นกับพริกอะแล้วเคี่ยวอะ
อ๋อ
ไม่ได้เคี่ยว
ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้ยี่สิบบาทนะ
อันเนี้ยใครจะชิมอะไร
อุ้ย
ใครชิม
กินได้เลยเหรอคะแม่
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่
จ้าจ้าลองชิมค่ะ
ขอลองชิมนะคะอิตาดากิมัส
ลองลองชิม ลองชิมเลยค่ะลองชิมเลยค่ะ
อืม
อร่อยมาก
หอมมาก
อร่อยมาก เป็นไงบ้าง
คือแม่ขายแบบนิ่มด้วยเหรอจ๊ะ
ขายนี่มันขายเร็วกว่าอย่างนี้ค่ะ
อืม
ทุกพอมันนานจ้ะ แต่เราทำอย่างนี้มันเร็ว
อืม อืม
ถ้าเราทำนี่มันจะเร็ว
คือ แป้งแม่หอมมาก
ชิ้นเท่าไหร่คะอันนี้
อ๋อชิ้นละสองบาทเองไม่แพงค่ะเจ็ดชิ้นยี่สิบค่ะอันนี้จะกระเทยนิดๆอันนี้นะกระเทยค่ะ
ฮะ
ก็จะนิดๆค่ะ
อันนี้กระเทยนะคะ
คืออะไรอะแม่ คือมันทำไมถึงเป็นเรียกว่ากระเทยจ้ะแม่
มันไม่อ่อนมันไม่แข็งมันไม่นิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อป่าวว่าถ้าร้านนี้กระเทยมากระเทยชอบ
ชอบใจอีก
อืม
แม่น่ารักอ่ะ นี่คือแม่คือป้าไผ่ตัวจริงเสียงจริงป่ะคะ
จ้ะอันนี้กระเทยแก่กว่าอันนั้นนะ
ใครคนไหน
แม่ตลกอ่ะ แล้วหนูลองกินได้ไหมจ๊ะกระเทยแก่
กินได้เลยค่ะ
หืมเอาแม่หนูว่าแบบกระเทยแก่อร่อยกึ่งกึ่งแบบจะนิ่มแล้วก็จะไม่ได้กรอบขนาดนั้น
ค่ะ
อันนี้เราขอยกให้เป็นของดีของที่ปากน้ำประแสได้ไหมคือถ้ามา
ได้อยู่แล้วค่ะ
ต้องมาเจอป้าไพ หรือเรียกว่าแม่ไพที่ขายทองม้วนซึ่งปกติจะเป็นทองม้วนแบบกรอบก็ได้แต่ว่ามากินแบบนิ่มก็ได้หรือจะมากินแบบกระเทย
อืม จ้ะจ้ะ
ทองม้วนป้าไพนะคะขอบคุณที่อุดหนุนติดแค่นี้เบอร์โทรไม่ใส่เพราะว่ากลัวทำไม่ทัน <laughs> จริงต้องมาที่นี่เท่านั้นหรอต้องตามมาใช่ไหม
ต้องมาตามที่นี่เลย
ต้องมาตามที่นี่นะ
ตามถึงที่เลย
ใช่ไหมคะคือเรากินสดๆตรงนี้คืออร่อยเลยเราก็
เขาจะเขาจะมีกระเทยมีอ่อนมีตุ๊ดมีเออหลายอย่าง
เฮ้ยแม่ทำแบบตุ๊ดด้วยเหรอแม่คิดเองเหรอจ๊ะกับ
คิดเองทำเองอันนี้ก็ตุ๊ดเนี่ย เนี่ยอันนี้ตุ๊ดหน่อย อืม
ร้อนร้อน แม่ตลกอ่ะ ไปแล้วนะหนูไปกินหนูไปซื้อข้าวเหนียวปิ้งอีกร้านหนึ่งก่อน แม่จ๋าแม่จำหนูได้ใช่ไหมจ๊ะหนูน่าจะเชื่อแม่ตั้งแต่แรก
ทำไมอะคะ
ตลาดไม่ได้มีอะไรเลยจ้ะแม่ แม่คิดในใจ บอกแล้วอันนี้คือคุณแม่คนเดียวกันกับที่เราจะมาซื้อเอ่อข้าวเหนียวปิ้งแต่ตอนเนี้ย
ข้าวเหนียวปิ้ง
แม่ต้อง
มันนั่ง
ต้องปิ้งเคยก่อน
อุ้ยปิ้งเคย
ทำไมอ่ะ
ตากเคย ภาษาใต้เคยพูดไม่ได้
ใช่
ทำไมจ๊ะแม่ทำไมจ๊ะ
เคยหมายถึงของผู้หญิงเราเราเนี่ย คน
เคยเหรอจ๊ะ
ใช่
อ๋อเคย
ใช่ พูดไม่ได้
และการที่แม่บอกว่าแม่ตากเคย
เคย อันอันนี้คือเคยจริงๆ
อ๋อ แม่ แยกความหมายให้ดีดูบริบทรอบๆด้วยเคยคือเคย
ใช่ ใช่ แบบ
อันนี้เคยแห้งยังจ๊ะแม่
ยังไม่แห้งดีลูก โอ๊ย พอหรือยัง พอหรือยัง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เอาช่วยแม่แบกเคยหน่อยเอาเอาเคยขึ้นหลังคาด้วย หูเคยอยู่สูง
โอ้ สูงสูง เคยอันนี้สูง
โอ้โห
เคยสูง
อ่า
เผือกสองกล้วยหนึ่ง
เดี๋ยวสองกล้วยหนึ่ง
แล้วพี่โดเอาอะไรคะ
กล้วยก็ได้
เผือกสองกล้วยสอง
แต่แม่จ้ะ
เอมิ
แล้วคิดว่าจะจำได้ไหม
เผือกสามกล้วยสองค่ะแม่ เอ้ยไม่ใช่
ได้ เผือกจะมีไม้อันเดียว กล้วยจะมีไม้ เอ้ย เผือกมีไม้สองอัน
อ้าวใครจำได้ไม่ได้ใครจำ
เนี่ย
ใครจำไม่ได้ผิด
แม่ลืมแล้วแม่ลืมแล้ว
เอาใหม่เผือกมีไม้กี่อัน
สองอัน
สองอันกล้วยมีไม้หนึ่งอัน
อัน แม่ถามจริงชื่ออะไรนะ
หนูชื่อน้องอายค่ะแม่
แม่เห็นหน้าก็คุ้นๆแต่แม่จำชื่อไม่ได้
ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณที่คุณแม่จำหนูได้นะคะแต่หนูว่าแม่น่าจะจำสิทธิ์เคยของพวกเราได้นะ
เคยจำได้แน่นอนไม่ลืม
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่เราไปเดินซื้อมาที่ตลาดนะคะ นี่คืออาหารเช้าที่ทางโฮมสเตย์เขาจะจัดให้เรานะคะ นะคะมาเป็น feel แบบปิ่นโตปิ่นใจ ดูกัน หุย อันนี้คือ อะไรอ่ะ หมูฮ้องเหรอ ไม่ใช่ ฮังเลเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้น่ากินมากหอมแบบหอมใบไม้อ่ะ เป็นการรีวิวเป็นนักรีวิวอาหารที่แบบไปตามใจฉัน แม่จ๋าอันนี้อะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นหมูชมวง
อ๋อหมูชมวง อันนี้คือทอดมัน อันนี้คือปลาสามรสค่ะ อันนี้คือแกงส้ม อันนี้คืออะไร กล่องข้าวน้อยค่ะแม่ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันดูเล็กน้อย แต่ว่าเขาบรรจุข้าวมาเยอะค่ะ อันนี้คือที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวผัดปู อันนี้คือข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยกับไส้เผือกนะคะ แล้วก็ขนมสอดไส้ แล้วก็ขนมจ้าง โอ้โห อาหารเยอะมากเลย พร้อมกับสมสมาชิกสำหรับ หก คนนะคะ เอาจริงๆเป็นเมนูอาหารเช้าของโฮมสเตย์ที่ค่อนข้างจริงจังเลยอะอิตาดากิมัส อื้อหือคือดีมันแบบมันถึงเนื้อถึงหนังนึกออกปะแบบอร่อยมากกลมกล่อมมันนัว มันนัวใบชะมวงหอมมาก อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวผัดปูที่ซื้อมาในตลาดนะคะ หืมเผ็ดนิดๆมีกะทิเปรี้ยวๆหวานๆคุณลุงบอกว่าอันเนี้ยจะกินก็คือหากินได้ที่ ปากน้ำประแส จริงๆอาจจะมีที่อื่นบ้างแต่ว่าอันเนี้ยเราเพิ่งเคยเห็นแบบเขาใส่ปูด้วยอะไรเงี้ยหรือแบบที่อื่นมีแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าถ้าใครอยากกินหรือว่าสัมผัสอาหารเช้าแบบนี้บรรยากาศแบบนี้หาที่พักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัว กับเพื่อนกับคนรักแล้วว่าเออตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เงียบๆสงบดีแล้วถ้าใครชอบเที่ยวแบบวิถีชุมชนอะไรเงี้ยที่นี่คือยังคงเป็นแบบนั้นและเป็นวิถีชุมชนที่แบบอาชีพชาวประมงนะคะเออมีป่าชายเลนให้เราดูมีอาหารหลากหลายให้เรากินบางอย่างมันเป็นพื้นถิ่นที่แบบหากินในที่นี่แบบแจงลอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ มาสัมผัสมารู้จัก อ๋อแล้วที่นี่ มีเคยเยอะมากค่ะ เราสามารถซื้อเคยไปเป็นของฝากให้กับคนที่บ้านได้ กะปิ ระยองฮิและสำหรับเทปนี้ ก็ชิลไปกับอาหารแล้วก็บรรยากาศเทปหน้าไปไหนมีชุมชนที่ไหนอยากให้เราไปหรือแบบที่เรายังไม่รู้จักคอมเมนต์บอกกันหน่อยเราจะไปหาข้อมูลแล้วก็ จะตามไป สำหรับวันนี้ อิตาดากิมัสค่ะ